แกเนใครอ่ะฉันคือมนุษย์ต่างดาวเกรยโกรนไงฉันมาที่เนี่ยเพื่อมาต่อสู้กับนายอุลตร้าแมนไดนาฉันไม่ใช่ไดนานายหาผิคนละมึงนั่นไอ้สัสนอ้เย่วันเดิมเลยเฮ้ยเจ้าเ้ยจ้าจ้าเฮ้ยเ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 จ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยเจ้าจ้าเฮ้ยจ้า